ฮัลโหล ขอแจ้งนะครับ มี พระภิกษุรูปไหนชื่อฉายาไม่ตรงนะครับ ให้มาแจ้งคณะกรรมการนะครับ เพื่อจะได้แก้ฉายาให้ถูกต้องนะครับ เวลาออกใบประกาศมาแล้วเนี่ยจะตามแก้ฉายาชื่อฉายานี่ลำบากนะครับ
มี มีองค์หนึ่ง แกได้เลยใช่ปะ
มนมาด้านหน้านะครับ ที่ โต๊ะคณะกรรมการนะครับ แจ้งชื่อฉายาได้นะครับ
ไลฟ์สด
ใช่ ทดสอบระบบดู ใช้ได้ไหม อันแล้วได้ว่ะเฮ้ย ครับก็เรียบร้อยนะครับเพราะว่าเผยแพร่ไปทั่วโลกนะครับดูได้ที่จอนะครับโหขึ้นแล้วครับโอ้โหงามเลยนะทุก คำนิมนต์ครับเดินทางปลอดภัยพรุ่งนี้วิชา วินัยครับเตรียมตัวให้ดีครับ วินัยก็นิมนต์ปริวาสด้วยนะครับ องค์ไหน ชอบปฏิปทานไหนครับ ครับ ใช่หลวงพ่อไหมอยู่ในจอใช่ไหมครับใช่นะใช่ไหมครับ สดๆเลยนะครับ
นี่ไลฟ์
เนี่ย
<coughs> อันนี้ไลฟ์สดอยู่นะเนี่ย
ไลฟ์สดเลยครับ สดๆกันนะทำงานเอาเป็นว่า
ออกอันนั้นเลยนะ
รายงานต่อผู้บังคับบัญชา ทุกอย่างเรียบร้อยครับเท่านี้นะครับ ลงไลฟ์แล้วครับ